สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง AlmondBON นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะมารวมกันทั้งหมดสาม mod ที่น่าสนใจเอามากๆนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ mod ที่หนึ่งกันเลยนะฮะ mod ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็น VS กับ Mario 85 พี ซี Port นะฮะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันที่ mod แรกกันเลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ตอนท้ายก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ mod ที่หนึ่งกันก่อนเลยนะฮะซึ่งก็คือ VS กับ Mario 85 นะฮะ พี ซี Port นะฮะอันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปที่ Story Mode กันได้เลยนะฮะ แล้วก็เนี่ยครับ เราจะอยู่ใน week ที่มีชื่อว่า Mario แปดสิบห้า แล้วก็ด่าน แปดสิบห้า <laughs> ดูหน้าตรงนี้นี่ Mario อย่างหลอนเลยนะ อ่า Mario ตรงนี้ก็คือเจ้าตัว เอ็ม เอ็กซ์ หรือว่าปีศาจจอมขโมยวิญญาณนะครับ ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นระดับ hard กันเลยนะครับ ไป Fighting Back เรามาดูแอนิเมชันกันก่อนนะฮะ ซ้ายบนมีชื่อว่าลูคัสนะครับ มาริโอแปลงร่าง โอ้โห อย่างโหด น่ากลัวไปไหนเนี่ยลุยจิเอาไง อ๋อแรปมา อ่าเดี๋ยวขอหยุดตรงจุดนี้ไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวคร่าวๆก่อนนะครับ จะได้เข้าใจกันก่อนนะ ซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนนะฮะว่า mod นี้นะฮะเขาอิงมาจากเกมใหม่ที่ชื่อว่า Mario แปดสิบห้า ซึ่งเพิ่งออกมาได้ไม่นานนักนะครับ เราเนี่ยจะเล่นเป็นเด็กผู้ชายที่มีชื่อว่าลูคัสนะฮะ มีอายุ แปด ปีนะครับ แล้ววันหนึ่งเนี่ยลูคัสเนี่ยกำลังเล่นเกม Super Mario อยู่ครับ แต่จู่ๆทีวีก็เกิดแสงสว่างวาบขึ้นมา แล้วก็ดูดเอาเด็กชายคนนี้เข้าไปในเกมนะฮะและจากนั้นนะฮะเด็กชายคนนี้ก็ได้เจอสัตว์ประหลาดจอมขโมยวิญญาณครับที่มีชื่อว่า เอ็ม เอ็กซ์ วิญญาณของลูคัสนะฮะได้ติดเข้าไปอยู่ในลุยจิทางด้านซ้ายนี่ครับและจากนั้นก็สู้กับเจ้า เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะซึ่งเป็นสัตว์ประหลาดภายในตัวมาริโอครับคร่าวๆประมาณนี้นะฮะมาเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันต่อนะครับโอเคครับมาลุยเฮ้ยตัวใหญ่จังมาริโอปีศาจตอนนี้เด็กชายลูคัสอยู่ในลุยจินะฮะตรงกลางตลกนะเห็นไหมเขียวๆอ่ามาโอ้โหลูกศรแอบโหดนะเมื่อกี้ จัดไปเขาวางลูกศรสีสันมาแอบมองยากนะครับเออต้องตั้งใจดูนิดนึงโอ้โอ้มองไม่เห็นเนี่ยระวังแสบตานะฮะมีแสงแฟลชด้วยเฮเออพลาดเลยสองตัวไม่ทันดูนะแต่เพลงเพราะดีนะครับมันดีดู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 อือหือจะพลาดก็ตอนแฟลชนี่แหละเออโอ้โหดันหลอดเลือดเราสุดเลยนะฮะลุยจิร้องไห้ด้วยไอคอน เออ เฮ้ยเพลงมัน หน้าตามาริโอคราวนี้ได้แบบตัวร้ายจัดแจด มา เออ โอ้โหแฟลชส่งท้ายด้วยนะอ่าหวังว่าลูคัสเขาจะรอดชีวิตไปได้นะฮะอันนี้เดี๋ยวเราไปดูในหน้า free play กันนะครับผม มาเดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรบ้าง โอเคก็มีเพียงแค่เพลงนี้เพลงเดียวนะฮะเดี๋ยวเราไปดูฉากตายกันนะครับมาแต่ฟังดูเรื่องราวว่าแบบแอบหลอนนะถ้าเกิดเราถูกดึงเข้าไปในเกมแบบนี้นี่แบบโอ้โหจะทำใจไงให้อยู่ได้เนี่ย หลอนจัดๆต้องมาเจอปีศาจด้วย เออ ไม่มีพลาดแฮะ แล้วตายเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นฉากตายแบบ boyfriend นะฮะแสดงว่าเขาไม่ได้ใส่ฉากตายอะไรพิเศษมานะครับอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ mod ต่อไปกันเลยละกันนะไป เอาละครับผมสำหรับอันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ใน mod ที่สองกันเลยนะฮะซึ่ง mod นี้ก็คือ Dorkly Eggman นะฮะซึ่ง Eggman ในคราวนี้นะครับมีการถอดกางเกงด้วยนะฮะอ่ะมันเป็น Dorkly ในเวอร์ชันที่แบบไม่เล่นไม่ได้จริงๆนะอยากจะเล่นให้ทุกคนได้ชมจริงๆเอ้าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะในอันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปที่ free play กันเลยนะครับอ่าน้องๆอาจจะถามนะว่ามันมี Dorkly มากมาย Dorkly หลายเวอร์ชันมากเลยนะฮะทำไมพี่ไม่เล่นสักทีแต่พี่เล่นแค่บางเวอร์ชันเท่านั้นนะฮะเนื่องจากมันเยอะมากเกินไปนะแต่ว่าอันนี้ไม่เล่นไม่ได้จริงๆไปไปดูกัน มาแล้วนี่ไง เออ เสียง Eggman อันนี้เจ๋งนะ และเพลงนี้เพราะด้วย เออ จัดไป เฮ้ยมีซูมเข้าไปด้วย อันนี้กำลังแบบคุยกับ boyfriend อยู่นะ แกยอมแพ้ซะเถอะเออ เอามา เออจัดไป เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ถอดกางเกงตั้งแต่เมื่อไหร่ เอาเอากดพลาดเลย <laughs> เหลือแต่กางเกงใน เออ คืออันนี้ใครคิดเออ คิดได้หามากๆเลยนะ เหลือแต่กางเกงใน เออ แล้วเมื่อกี้มันถอดตอนไหนไม่เห็น หรือว่าถอดตอนซูม <laughs> โอ้ย เอามา ไม่มีสมาธิแกนดูลูกศรละฮะจริง เออ กางเกงในตลกอ่ะ ตัวอ้วนไง ตัวใหญ่ กลมๆ เหมือนไข่จริงๆนะ สมกับเป็น Eggman เออ <laughs> boyfriend Eggman ประมาณว่าทำไม boyfriend ไม่ยอมแพ้ฉันสักทีถอดกางเกงโชว์ซะเลยนี่เนี่ยแต่ boyfriend ก็บอกยันนะอ่าเดี๋ยวนี้ไปดูฉากตายกันดีกว่าครับ แต่พี่ชอบเสียงเพลงของเวอร์ชันนี้นะ เสียง Eggman น่ารักอะ่ะ เอื้อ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 โอ้ย เจอกางเกงในพิฆาต ตายดีกว่า <laughs> เอออันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะฉาก boyfriend ตายก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นฉากปกตินะ เอ้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไป mod ต่อไปกันเลยนะครับ ไป เอาละครับ อันนี้เราก็มากันที่ mod สุดท้ายกันแล้วนะฮะ ซึ่ง mod ที่ สาม นี้มีชื่อว่า Mandela Catalogue นะฮะ หลายๆคนน่าจะคุ้นชื่อกันอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดเป็นแฟนพวกหนังสยองขวัญหรือว่าช่องสยองขวัญชื่อดังนะครับ ซึ่งอันนี้นะฮะ มันเป็นซีรีส์สยองขวัญที่ดังมากๆที่มีเหล่ายูทูบเบอร์มากมายนะฮะ เอาไปทำคลิป reaction พวกคลิปสยองอะไรพวกนี้นะฮะ ซีรีส์สยองขวัญนี้นะครับจัดทำโดย Alex Kister นะฮะ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นะฮะเขาบอกว่าเกิดขึ้นในอีกโลกนึงที่ถูกบุกรุกโดยกลุ่มปีศาจที่แปลงร่างที่ฆ่าแล้วก็สวมบทบาทเป็นมนุษย์นะครับก็เป็นพวกเรื่องราวสยองสยองที่เขาทำในช่อง YouTube นะฮะ ถ้าเกิดใครอยากชมเพิ่มเติมเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้ชมกันนะครับ มาสำหรับ mod นี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ Story Mode กันเลยนะฮะสำหรับ Mandela Catalogue นี้นะฮะ ไปที่ week สุดท้ายเห็นไหมครับ มันจะเป็นแบบ week แล้วแบบเป็นสัญลักษณ์แบบแปลกๆอ่ะ คือมันไม่ได้อยู่ในโลกนี้ไง The Think Principle หลักในการคิดนะครับ มาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยระดับ hard กันเลยนะฮะ เพลง Encounter ไอ้ The Think Principle นี่สำหรับแฟนๆ น่าจะรู้อยู่แล้วนะมันคืออะไร เฮ้ยดูฉากดิครับ ยังหลอนเลยนะ คือถ้าใครจิตไม่แข็งก็อย่าจ้องมากนะครับ หลอนๆหน่อยนะอันนี้ เอามา โอ้โหดูความหลอน เออ เออ ถือว่าลดความหลอนไปหน่อยนะฮะ เพราะว่ามีแถบเลือดบังอยู่นะ เออ อันนี้เราจะเล่นเป็นมาร์กนะฮะ ซึ่งมาร์กนี่ก็คือบุคคลที่อยู่ในคลิปนะครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมไปดูในคลิปเขาได้นะฮะ อันนี้เป็นแบบข้อมูลคร่าวๆเฉยๆนะ เออ ลูกศรจัดมาถือว่าใช้ได้นะครับ เพลงก็แบบเพราะดีเออมา เสียงหลอนเนี่ย <laughs> คนที่แบบเอาซีรีส์นี้มาทำเข้าเป็น Friday Night Funkin' ก็เข้าใจคิดนะ <laughs> ไม่คิดว่าจะเอามา X Friday Night Funkin' ได้ เฮ้ย เมื่อกี้เสียงปืน โอ้โอตัดสินใจได้แย่นะมาร์ค เฮ้ย อย่างโหดเออก็คงคอนเซปต์ของ Mandela Catalogue ดีนะครับ ชอบนะ เหมือนมาร์คได้ทำการยิงตัวเองปลิดชีวิตตัวเองนะฮะเพื่อหนีจากเจ้าปีศาจตัวนี้นั่นเองครับเออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไปดูฉากตายกันนะครับ ว่ามีไหม แต่ชอบตอนที่เขาเริ่มนะเข้าใจเริ่มแบบฉากมืดๆอ่ะคงคอนเซปต์ของไอซีรีส์ Mandela Catalogue นะฮะอ่าน่ากลัวจริงๆอ่ะเปิดไฟมาเออเฮ้ยไอคอน boyfriend แบบเซ็นเซอร์หน้าด้วยนะ อ๋อ แล้วก็ตายแบบมาจากข้างล่างเลยนะครับ เอาอ่ะอ่าฉากตายก็เป็นอย่างนี้นะครับ เอาละครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ เป็นยังไงบ้างครับสาม mod นี้เพื่อนๆทุกคนชอบ mod ไหนที่สุดในสาม mod นี้อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะฮะ จะได้รู้นะว่าชอบแบบไหนกันนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กับคลิปด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ เอาละฮะสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาทุกคนไปก่อนครับ ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกันที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ